พาพี่น้องเข้ามาตัดหน่อไม้ไปแกงจ้ะ พิกัดก็อยู่สวนแม่ต้อยเลยจ้ะ พาน้องเตตัดหน่อไม้มื้อนี้ บ้านสุขวัฒนา ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสาน หน่อไม้ก็ปลูกไว้สองกอจ้ะพี่น้อง ออกหน่อ ถืกฝนมาก็ออกหน่อ สวัสดีท่านผู้ชมนะลูก
สวัสดีครับ
เออ บ่ได้ปอกแนวนั้นเด้อลูก
ปอกถ่าซื่อๆ นี่ล่ะ
ปอกถ่าซื่อๆ <laughs> ปอกถ่าแม่เปิดคลิป หน่อไม้กิมซุงจ้ะ เอามีดตัดเอา สิดีกว่าเสียมสับ เพิ่นว่าจั่งซี้ได้ล่ะ เบิ่งคลิปเอื้อยอันสาวน้ำยืน เพิ่นตัดหน่อไม้หน่อใหญ่ๆ มื้อวานนี่ ตอนซ้อนนำเพิ่น
หน่อไม้บ่
หน่อไม้กิมซุงหน่อใหญ่ นี่
เขาเฮ็ดสวนใหญ่บ่
สวนก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่ามันก็มีรายได้เข้ามาตลอด ปลูกจัก 10 กอพอดี
แม่น
ได้ขายเลยล่ะ สำหรับกิมซุงนี่ มันก็สิบ่เมื่อยเฮานำนั่นนะ อันเวลาสางกอ แต่งกิ่งสางกอให้
มันสิออกมาอีกเลย
เออ
นี่
นั่นล่ะ นี่ล่ะลูก หน่อบักใหญ่มันพี่น้องนี่ เกือบโลอยู่ดอกตัวนี้ ราคาหน่อไม้ สวนพี่เต้ย เพิ่นขายโลละ 25 บาทพี่น้อง
มันสิแทงเขาบ่ล่ะนี่
จักแล้ว แทงบ่เข้าก็เอาเสียมมาสับ เอาหน่อใหญ่ก่อนพี่น้อง หลายหน่ออยู่ ออกเรื่อยๆ จ้ะ
ใจขาดเลย
<laughs> ขาดว่ามีดว่าเขาว่าได้เตรียมมีดดีๆมา
มีดพวกเขา
เออมีดว่าเขา มันต้องเอามีดเขาๆมาปาดเห็นในคลิปเพิ่นเฮ็ด ปาดเป็นตะมวนคือหยังนี่
ปาดขวดขวดเลยบ่
เออขวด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 นานขาดแล้ว ประมาณกิโลบ่ลูกนี่ นอนนี่
บ่ถึงดอก
บ่ถึงบ่ บ่ถึงเกือบถึงแล้วแม่ว่า นั่นซับเอาแหนงมันอีกอ่ะลูก
7-8 ขีดเลยประมาณนี้
ซับเอาแหนงมันอีก
ที่ไม่เหี่ยว ว่าอย่าไปไกลมัน เฮ้ยแมวอีหยัง
หื
แมวนี่ไงมันอยู่ที่คอ
แมวไผล่ะ
มู
<laughs> มันแมวปลามาอยู่น้ำอีกแล้วบ่ลูกบ่
เออ
เพราะว่ามีแมวตัวหนึ่งคืออีเหมียวนี่
เออ บ่มันมาอยู่น้ำเฮาบ่
มันมาอยู่เถียง
เออให้มันอยู่โลดให้มันอยู่โลด ให้มันมาเป็นมุยล่ะ
ตกใจว่าจะ
อุ้ยตกใจเบิดว่าแต่ผี เคยเห็นผีอยู่บ่
บัว
นี่
บ่เคย
ตัวแหนงสูงมันก็ตัดออกสรุป
ตัดออกเลยบ่
เออตัดออกเลย เดี๋ยวแม่พาพี่น้องเฮาเบิ่งตัวนี้ก่อน
ไม่มันขึ้นบ่จังได
มีโต้ก็บ่ได้เอามา มาสวนก็บ่ได้เตรียมอาวุธหนักมาเอามาแต่อาวุธเบาๆ พี่ฟ้าเบิ่งทางนี้พี่น้อง
ตัวนี้เอาอยู่บ่
ตัวนี้ตัวใด
นี่
บ่ให้มันใหญ่ก็ลูก
แหนงมัน
นอเตามันได้พี่น้องนี่เอิ้นว่านอเตา บ้านข่อยเอิ้นนอเตานี่ เงาเดียวหนึ่ง สอง
ฝนเริ่มลงแล้วเดี๋ยวจักหน่อยมันก็แตกออกมาหลายนี่
สาม ทางนั้นมีบ่ลูก เปิดเบิ่ง
นี่ดิ
นั่นเด้ มีอีกตัวนั้นมีสุเหงาเลยเนาะ
แม่น
นี่เด้
พูด
พี่มีอีกพี่น้องพี่ โอ้ได้กินหลายอยู่ดอก
หลายเติบอยู่เด้นี่
สิได้ขายหย่อนอยู่บ่จัก เว้าถึงราคาหน่อไม้เนาะ
แม่น
อันนี้ มันหนักพี่น้องหน่อไม้นั่นหน่อหนึ่งก็เป็นกิโล
เขาขายโลเท่าไหร่เด่น
ป้าเตยนั่นขายโลละ25 บาท
25
ถือกว่าหมู่เลยละ คลิปเอื้อยสาวน้ำยืนนั่นเห็นโลละ40 บาทสวนที่เพิ่นถ่ายล่าสุดนี่
โอ้
ถมไว้ลูกถมไว้ทางนั้นก็กวาดถมไว้ มันสิได้กินอีกไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ
หยัง
ยามที่มันอึดมันบ่มีนี่ก็อยากกินได้เนาะเตเนาะ
แม่นยามบ่มีนี่อยากแฮง
ยามหลายๆนั่นบ่อยาก
ยามหลายๆนั่น ปล่อยถิ่มจนสูง
เก็บมาวางไว้พี่ลูกแม่สิปอกเอามาวางเรียงกันไว้พี่สามหน่อก็พอกินแล้วเฮือนเฮา
แม่น
บ่ได้ซื้อ
ส่ำนี้ก็สิกินสิบ่เบิดล่ะ
แกงไปแกงไว้
แกงไปวัดนำบ่
จะไปวัด เออกระสร้างมันลูก นั่นบ่ เอาคือแมวเห่าแท้ตัวนั้น
ตัวนั้นแมวเห่า
บ่
โอ้
โอ้ย
ย
อันแมวฟ้าก็หนีแหละตัว
บ่โอ้มันอยู่ทางในให้มันอยู่น้ำลูกลิตนมันให้มันอยู่น้ำ เลี้ยงเอาบุญเลี้ยงสัตว์มันก็ได้บุญคือกัน
แมวหู
ครับครับครับนี่
นั่งปอกอยู่นี่บ่บัดนี้
นั่งปอกอยู่นี่แหละ
เออ
พี่พามาเบิ่งก่อนนี่ก่อน
ก่อนนี้ก็เริ่มออกละ
หน่อยหนึ่งแม่
พี่น้องเฮาถามว่าถ้ามันหากมันลอยขึ้นเฮ็ดจังไดเหงามันลอยขึ้น พี่น้องเฮาหาไม้มาตีอ้อมไว้เด้อจ้ะเด้อ ตัวนี้บ่ทันได้เฮ็ดดอกเพราะมันบ่ทันลอย
แม่น
เอาไม้แป้นปีก็ได้เนาะลูกมาตีไว้
แม่นเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเลย
แล้วก็หาฝุ่นหาเฟืองมาถมไว้พี่น้อง
แม่น
มันจังไกลจังหยังบ่เคลียร์ออกอะนะ มันอบเอาได้ที่มันก็สิออกหน่อยเฮากิน นี่คือปลูกได้2 ปีพี่น้องม่วนนี่ มันก็บ่ทันลอย
ว่าแต่ถือน้ำออก นอดีคือหยังนี่
แม่มาโหดบักพริกให้เด้บางแหลงนะเพิ่นก็หากเพิ่นไปไกลได้ นี่นอนนี่ก็สิเป็นโลพุ่นแหล้วพี่น้องนี่ ขึ้นมาจากสีแล้วนี่หูว่าใหญ่แล้วล่ะนี่
รอบหน้าพุ่นละนี่
รอบหน้า รอบหน้าอาจสิลงเฟซขายเนาะลูกเนาะ
แม่น
ขายโลละ25 บาทซ้ำปลาเตยนั่นล่ะ
ลองลงเฟซขายเบิ่ง
ปลาเตยเพิ่นว่าบ่ ขายเท่าไดก็สร้างทอให้พี่น้องบ้านเฮากิน โลละ25 บาทก็พอแล้ววะ หนอหนึ่งเป็นกิโลเราก็ตกใจอยู่ว่าหนอหนึ่งได้เงินตั้ง25 บาท
<laughs>
ป่า <laughs> เราเฮ็ดเกษตรแบบบ่ อันเอาเงินเป็นที่ตั้งปานใดนะพี่น้อง ส่วนมากก็แจกพี่น้องกินนำ แล้วก็ได้ขายแน่
สวนเพิ่นก็มีแต่พี่น้องล่ะเขาเนาะอยู่หั่น
จ้ะ เอาอาหารมาให้ปลานำแน่ลูกพาเบิ่งแรงอาหารเฮานำมื้อนี้ ยังมีบ่เหลือบ่หรือว่าคนมาเอาไปกินเบิดแล้ว
ยังแน่อยู่
ยังอยู่บ่ลูก
แม่น
อันนี้พี่น้องเถียงข่อย ก็ขึ้นมาก็มานอนอยู่ ลางมือก็มานอนกับพ่อใหญ่ใส่เอาผ้าเต็นท์กางเอา พูดบ่มีผีดอกลูก ญาติได้ผีได้ท่านว่านี่ ผีเป็นโตจังไหนล่ะ ผีกองกอย โอ้ย ผีเป็นโตกองกอยลมแห้งแห้งมานี่ บักพริกปลูกใส่ไว้
ฝนสิมาอีกอยู่บ่จักมื้อนี้
เต้มีแต่หน่วย <laughs> พันบ่มีใบเลยบักพริก
พันหน่วยบ่
เออเดี๋ยวสิเก็บเมื่อนำอยู่มื้อนี้
แม่เบิ่งนี่
ใบมันกูดเข้าเบิด
ใบมันหล่นที่เบิด หดน้ำให้ตลอดอยู่พี่น้อง แต่ว่าหากไผ่มาดูดไปเบิด ไปเบิ่งปลาต่อ ยังบ่ปลาเฮา
มันสิขึ้นมากินบ่บุล่ะ
แม่ว่าตาคุ้นๆ
ตาคุ้นๆว่าแม่นลูกเจ้าของคักๆลูกแม่นอีหลี
เออ ตัวนี้ล่ะ
เออ
ตัวนี้หางสำคัญ
นั่น
พุ่นพุ่นมาเบิ่งปลาลูกไว้มาเบิ่งปลา
มา
พี่น้อง
โอ้ของจริงงามเถอะวะ
ฟังเสียงเอาเด้อถ้าแนมบ่เห็นเด้อ
สิเห็นได้บ่จักในกล่อง เบิ่งปลาขึ้นมากินซื่อๆก็ม่วนแหละ
ม่วนได้เลี้ยงแล้วม่วนมีความสุข ยังอยู่ดอกเนาะลูกเนาะ
แม่นยังพอยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
มันออกลูกมาแน่ก็มี
ลูกมันบ่นั่น
มันออกมาแต่ว่าส่วนมากก็ปลาค่อกิน เพราะว่ามันมีปลาค่อในนี่ ออกมาแต่ละเทื่อบ่แม่นน้อยๆเด้
บ่ยังเลยบ่ลูก มันออกใหม่นะ
ปลาค่อมันก็แล่นกินเสยติ
โอ้
ก็ไปเป็น
เป็นอาหารปลาค่อเลยเนาะ
แม่น
โอ้ แสดงว่าบ่ผ่าน เฮาต้องอนุบาลไว้ข้างนอกได้เนาะ
แม่น
ก่อนเอามาลงสาใหญ่ น้ำก็อยู่ส่ำนี่พี่น้อง
น้ำเริ่มอยู่แล้ว
น้ำเริ่มอยู่แล้ว
ก่อนปีใหม่น่ะลงคัก
ฝนตกมาใส่แน่ก็น้ำเติมขึ้นมา ครับ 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 โอ้ ปลาค่อบ่อนก็มี
สิส่ำนี่ละน้ำ
ปลาเก็ดพี่น้อง ปลานิล ปลาตะเพียน
อีหลีบ่
ปลาธรรมชาติ เอาปลาขอนมาลงไว้นำก็มี
ปลาปึงสองตัว
ยังบ่
ยัง นั่นถืกมองละขาดเบิดเลย
ปลาปึงบ่าวนิวเพิ่นเอามาให้สามตัว
สองตัว
สองตัวบ่
แม่น
ขาดเลยบ่ลูก
มุ่นเบิดทีละ
<laughs>
เพิ่นหักเงี่ยงมาเงี่ยงมันต่อกันเบิดล่ะ
มันยาวแล้วบ่
แม่น
โอ้
มันต่อกันเองเลย มันแข็งไปเลยนะ
อุ้ย เอาไว้มันใหญ่ๆ มันสิบ่อันตรายบ่ ปลาปึง เวลาเฮาเอาขึ้น มันสิบ่ปักเฮาบ่
มันดี เสร็จละ
ไปเอาอาหารให้เอาอีกบ่
พอแล้ว พอแล้ว มื้อละสองถ้วย
ให้ซ้ำนี่ละ ลางมื้อบ่ได้ออกมา บ่ได้ให้
แต่ว่ามันก็บ่อ้วนปานใดดอกปลาเฮา มันบ่ได้ให้อาหารสม่ำเสมอ
จ้ะ พอได้เบิ่งเนาะลูกเนาะ
แม่น พอได้เบิ่ง
ได้เบิ่งก็มีความสุขเลยพี่น้อง กินก็กินแหน่นิดหน่อย
ครับ ยามอยากกินก็ลงใส่มองเอา
จ้ะกางมองเอาพี่น้อง
ลางเทื่อก็ซีดเบ็ด
เฮ้ยเอียงบอก
เออ เสียบเบ็ดกับข้าวเดียวเนาะลูกเนาะ
แม่น
เอา3โตก็อิ่มแล้วเฮือนเฮา เฮ็ดเอากินบ่ยากว่าแต่มีไว้พี่น้อง
ปลาคอบ่น
ใครแน่แต่ของเฮามัน บ่ มีคนมานี่
เออ
มันสิมาเอาแน่ก็มีอยู่บ่จัก
<laughs> ปลามันหลาย
แนมเบิ่งมันก็คือจั่งยังหลายแหน่อยู่นั่นนะ
เพราะเฮามานอนเฝ้าเด้ นอนเฝ้าเริ่มก็มานอนเฝ้าละ <laughs> ไปเบิ่งแมวเบิ่งแมวเบิ่ง
เป็นจังไดเนาะบาดนี้
ข้างน้ำไว้สิต้มหน่อไม้ไว้เมื่อแกงกินแลง ต้มไว้ให้มันจืด
วินมัน
สิไปหาเอาเห็ดเฟืองมาใส่หินเพชร
วินมัน
เอาเห็ดเฟืองมาใส่น้ำเป็นแกงเปื้อพี่น้องมันจังแซ่บ
ฝนตกลงหญ้าก็ โป่งขึ้นคักขนาด
สิ้นเดือนนี้ละแม่สิพาเฮ็ดค้าขายนี่ใส่ถุง เศร้าเจ็บแอวก่อนเศร้าเจ็บหรอบ่ <laughs> เศร้าเจ็บหรอบ่
กำลังไคแหน่
เออ ล้างหม้อออกข้างน้ำไว้ให้แม่หน่อยเด้อแม่สิปอกหน่อไม้ก่อน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องพาเบิ่งแหล่งอาหารยามแล้ง แล้งจนว่าก็ได้กินอยู่หน่อไม้ ถืกฝนมา2รอบจ้ะ พี่น้องทางอำเภอเขื่องบ่หรือทางอำเภอม่วงบ่คอมเมนต์มามื้อนั้น ว่าฝนบ่ทันตกอยู่ อำเภอน้ำยืนนี่ตกดีอยู่จ้ะปีนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสวัสดีจ้า